รักไม่มีกฎเกณฑ์ เปิด หก ดาราคบเพศเดียวกัน เปิดตัวว่าเป็นคู่รัก แอล จี บี ที แฟนๆ ไม่ปิดกั้น แถมจิ้น ฟินกระจาย คบหาดูใจกันมาหลายปีพิสูจน์รักแท้ไม่มีขอบเขต เข้าพิธีวิวาห์สุดโรแมนติก วางแผนอนาคต ย้ายไปอยู่ด้วยกัน แฮปปี้สุดๆ ครับ อันดับที่ หก พีพี กฤษฏ์และบิวกิ้น นายเอกพระเอกคู่จิ้นจากซีรีส์วายกลายเป็นคู่จริงครับ ทำเอาแฟนคลับทั้งในไทยและต่างประเทศ ฟินจิกหมอนกระจุยกระจาย ชาวเน็ตขยี้ไทม์ไลน์รัวๆ ถึงขนาดขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง หลังพีพีโพสต์รูปบิวกิ้นจุ๊บแก้ม ประกาศชัดความแฟน จนเกิดกระแสแฮชแท็กเลิศๆแฮชแท็กพีพีปิดแผง งานนี้แฟนๆการันตีคบกันมาแล้ว หก ปีครับ อันดับที่ ห้า รัสมีแขและโจนาส นักแสดงชื่อดังกับแฟนฝรั่ง คบหาดูใจกันมามากกว่า สิบ ปีครับ ก่อนจับมือเข้าสู่ประตูวิวาห์หวานซึ้งที่ประเทศสวีเดน แม้ว่าช่วงโควิดจะเจออุปสรรค ด้วยระยะทางที่ห่างไกลกันคนละทวีป ก็ไม่ทำให้ความรักของทั้งคู่ลดน้อยลง ล่าสุดเจ้าตัวบินลัดฟ้าไปหาสามีถึงสวีเดน โพสต์รูปคู่สุดสวีทลง ไอ จี คนแห่คอมเมนต์ นึกว่าจะไม่ได้เห็นรูปคู่แล้ว สถานะยังชัดเจนครับ อันดับที่ สี่ ซิลวี่ ภาวิดา และมิ้นท์ มิณฑิตา นักร้องสาวดีว่ากับนักแสดงมากความสามารถ เปิดตัวว่าเป็นคู่รัก แอล จี บี ที เผยชีวิตไม่ง่ายครับ เมื่อเจอคนที่ใช่ตัดสินใจคบกัน มิ้นท์เป็นคนจีบซิลวี่ก่อน เพราะว่าชอบตั้งแต่แรกเห็น ส่วนซิลวี่นั้นตกหลุมรักมิ้นท์ เพราะว่าเป็นคนสดใส วางแผนอนาคตที่จะมีให้กันแบบนี้ตลอดไปครับ โพสต์รูปคู่รัวๆ ย้ำความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม ไม่ได้คบใครที่เพศครับ อันดับที่ สาม พลอย เฌอมาลย์และคลอดีน อทิตยา หลายคนอาจไม่คาดคิดนะครับว่านางเอกดังกับนักแสดงรุ่นน้องจะมาคบกันได้ แต่ว่าเรื่องของหัวใจเป็นเรื่องของความรู้สึก ไม่อาจกำหนดได้ด้วยเพศ จับมือเคียงข้าง โลกใบนี้เป็นสีชมพู ควงกันนั่งเฮลิคอปเตอร์ ชมวิวมหานครนิวยอร์กฉลองวันเกิด เรียกว่าตัวติดหนึบ ไปไหนกันมีความสุข รักลงตัว เคมีเข้ากันครับ อันดับที่ สอง ครูลูกกอล์ฟและพอล ติวเตอร์ชื่อดังกับแฟนหนุ่มตาน้ำข้าว มี plan ย้ายไปอยู่ต่างประเทศด้วยกัน หลังจากคบหาดูใจกันมานานมากกว่า สิบ ปี โพสต์ภาพ ไอ จี บอกคุณแม่ไฟเขียวแล้วนะคะ อนุมัติให้ไปอยู่กับหวานใจ เผยเวลาคบใครสักคนไม่ต้องการความหวือหวา แต่เป็นความสม่ำเสมอจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำต่อกัน ไม่ว่าจะส่งหัวใจให้กี่ดวง เขาก็ส่งกลับมาหาเราเท่ากันเสมอครับ อันดับที่ หนึ่ง โมเมพาเพลิน และปุ้ย เจ้าแม่บิวตี้เงินล้าน รักเปิดเผย สาวหล่อสุดเท่ ดีกรีนักบาสเกตบอล สวีทหวาน รักกันบนความเข้าใจครับ แฮปปี้เวอร์ ขยันเติมความรักให้กันตลอด แม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ค่อยสัมภาษณ์สื่อเกี่ยวกับเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ แต่ดูจากรูปและกิจกรรมที่ทำร่วมกัน บอกได้เลยนะครับว่า in love แบบสุดๆครับ